ประพฤติพรหมจรนทร์เพื่อการละขาดซึ่งพบสัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้วมีผัสสะบางหน้าย่อมกล่าวซึ่งโรคนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตนเขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใดแต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้นสัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพถูกภพบบังหน้าแล้วมีพโดยความเป็นอย่างอื่น จึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพบนั้นเขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นภัยเขากลัวต่อสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์พรหมรรจ์น,นี้อันบุคคลย่อมประพฤติก็เพื่อการละขาดซึ่งภพบสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความหลุดพ้นจากพบว่ามีได้เพราะพบเรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไปได้จากพว่ามีได้เพราะวิภพเรากล่าวว่าสมณะหรือพรามทั้งปวงนั้นก็ยังสลัดพบออกไปไม่ได้ก็ทุกนี้มีขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวงเพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวงความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มีท่านจงดูโลกนี้เถิด สัตว์ทั้งหลายอันอวิชชาหนาแน่นบางหน้าแล้วและว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ข้อภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใดอันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวงเพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวงภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่เขาย่อมละภวะตัณหาได้และไม่เพลิดเพลินวิภวะตัณหาด้วยความดับเพราะความสำรอกไม่เหลือเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวงนั้นคือนิพพานพบใหม่ย่อมไม่มีแก่พิขุนั้นผู้ดับเย็นสนิทแล้วเพราะไม่มีความยึดมั่น พิกุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้วชนะสงครามแล้วก้าวล่วงพบทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วเป็นผู้คงที่ดังนี้แล